โอ้ย พี่น้องเอ้ย กี่ทุ่มแล้วเนี่ยทุกคน 11 โมง ฮะ อย่าว่า 11 โมง จักทุ่มแล้วบ่ เออ 5 ทุ่มแล้วบ่ อ๋อ PM 5 ทุ่มแล้วมั้งเนี่ย
23 นาฬิกา
23 นาฬิกา กี่นาที
9 นาที
เออ ตุง นอนแล้ว สุดได้ว่ะ เออ โอ้ ขอออกมายืดเส้นยืดสายเลยสิ อันนี้ถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ จาน สวัสดีครับ ไปไหน ฮะ เอ๊ะ ทำไมตะกี้เข้าวัดอ่ะ ไหนถามหน่อยอะ
สิริพาเข้าไปแล้ว
สิริพาเข้าไป เข้าไปในวัดเลยเหรอ โอ้ แห้งเลยวะลูกพี่
ให้ไปแด่
เอา ผมว่าอยู่ เอ้า อิหยังวะ คือเข้าวัดกันวะ
ปวดขี้เหรอ
เอ้ย ตาตุงก็บอกว่า เอ้า อุ้ย เขาจะนอนวัดบ่แซม เขาจะนอนวัดบ่แซม เขาเมื่อยมั้ง <laughs> จะนอนวัดก่อน เป็นว่า
นี่เถ้าแก่พาเข้าวัดแล้ว
เอา เถ้าแก่พาเข้าวัด
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
สิริ สิริมั่วอีหลีว่ะ โอ้ เข้าวัดเฉยเลยว่ะ
ดึงกระจกหน่อย วิ่ง
อันนี้ยังไม่ถึงไอ้โคราช เราไปทางโคราชใช่ไหม
อำเภอพลแล้วก็เลี้ยว
อ๋อ เออ ไม่ได้เข้าโคราชใช่ไหม
ไม่เข้า จะเข้าโคราชทำไม เราวิ่งย้อนกลับมาอีกเป็นร้อย
อ๋อ นี่ เออ ผมก็ว่าอยู่ เข้าอำเภอพล
เออ เลี้ยวตรงพล
อ๋อ ผมก็ยังงงอยู่ เอ้า ทำไมจะไปไกลเลยเนาะ เฮ้ย ฮะ ยัง เดี๋ยวไปเยี่ยวก่อน โอ้ เข้าห้องน้ำก่อนเว้ย
พักก่อน
พักผ่อนก่อน
100 200 กิโลครับ
โอ้ นี่ครับ สภาพผมยังไม่อาบน้ำเลยครับ ยังไม่อาบน้ำเลย
นี่ลางานของวันครับ
ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเยี่ยวก่อน โอ้ย ล้างหน้าล้างตาก่อน ฮะ อะไรนะ โอ้ เที่ยงคืนแล้วครับ จะเที่ยงคืนแล้ว จะเที่ยงคืนแล้วนะเนี่ย เหลืออีกประมาณ 40 นาทีเที่ยงคืน
ว่าลูกพี่หิวข้าวบอกเข้าวัด
ฮะ เดี๋ยวเราไปถามเสียตีนก่อนเสียตีนเป็นคนขับเหรอ
แกเป็นคนดูทางแก
โอ้คือเขาวัดลูกพี่ฮะคือเขาวัด
สิริพาลง
โอ้ยว่าแต่หิวนอนว่าแต่จะไปนอนวัด
สิริพาลง
เดี๋ยว
ไอ้ตอนแรกก็เลยไปแล้วได้ทีแรกแล้วเลี้ยวขวาบอกเฮ้ยพี่บอกเฮ้ยโค้งน้ำรถเลี้ยวจ้าวัด
เลี้ยววัดเฉยเลยอ่ะแล้วเลี้ยวไปนอนวัดเฮ้ยนก
เอาก็จะพาไปนอนที่วัดเนาะ
ไอ้ก็มีการยิงกันกันจะเข้าไม่เข้าดีเข้าทางไปอีก พี่เที่ยงคืนได้เลยโอ้ยไหวเลย
นะ
จะเที่ยงคืนเลย
ก็คือแล้ว
ไม่ถึงไหน
ยังไม่ถึงโคราชหรอ
ไปทำไมโคราชแล้ว
มันไปทางไหน
ไป
เมืองพล
คนไงที่เรามา
เมืองพลแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลย วิ่งเข้าบุรีรัมย์เลย
ถึงนู่นก็ ตัวใครตัวมันแล้วกันเนอะไม่ต้องตามตูดแล้วจับทางก็ได้
เออ
เข้าวัดเฉยเลยทีนี้เร็วจริงเลย
เร็วเร็วมาก
ทีนี้เราไปทำนะพี่เด้อ ซูเปอร์เกต
โอ้โหเหยียบคลัตช์จนลูกยางแตกหมดเลย
ตอนนี้มัน
โอ้ย
ไม่ต้องจอดเติมน้ำมันเหรอเอาพ่อได้ปิดกุญแจวะนะ ฮะ เอาทำไมไม่ดูรถบ้างอ่ะ ไม่มีใครอยู่นะ
ไม่ยุ่งแล้ว
บ่เหี่ยวบ่ ฮะ
อ๋อ
มากินกาแฟบ่ ฮะ นี่ครับโอ้ กว่าสิถึงเช็คยางเลยสิ ยังเร็วอ่ะ ห่อนบ่วะ บ่ห่อนหรอกวะยามคืน ลูกพี่มาแล้วลูกพี่ใหญ่มาแล้ว นำมีปัญหา สบายมาก กินลำไยช่วยชาติหน่อย ให้ลำไยมา นั่งกิน
ไม่รู้จะทำ ลำใจเลยนะ สาเหตุที่วันนี้เราวิ่งตัวเปล่ากลับ เพราะว่า
แล้ว
เราไม่ได้ลองเลยครับ
ค่าน้ำมันเนี่ยเขาอันนั้นไหม
ฮะ
ค่าน้ำมันเราจ่ายเองเลยใช่ไหม ฟรีๆเลยใช่ไหม
ค่าน้ำมันของเขาอยู่
อ๋อ
แต่ว่าเขาว่าเดี๋ยวดูก่อนเขาว่า แต่มัดจำนี่คืนแล้ว คือมัดจำเรียบร้อย
ถ้าไม่ได้ค่าน้ำมันนี่คือน่าจะวิ่งไปฟรีไปกลับฟรีครับ
มาเที่ยวนี่มาเล่นแล้ว
จานโอ ตัดกระจกเอ้าอันนี้ขับเองเลยใช่ไหมนี่ ไม่ต้องถึงมือเท่าแก่เลยใช่ไหม ไม่ต้อง
แล้วตั้งดูใหม่กระจก
ทำไมอ่ะ โอ้เขามาเลยวะนั่นฮะ ฮะ เขาไปเลยวะ ไปโอเค เดี๋ยวให้เรากดเสียมิมหน่อยเสียมิมไอ้ลูกนะครับ ไปทุกคนเดินทางกัน ต่อ โอ้ เป็นไงสนุกไหมครับทริปนี้
เมื่อย
ไม่เป็นไรครับถือว่ามาเที่ยวครับ ถือว่ามาเที่ยวถือว่ามาเที่ยวไม่เป็นไร ออกเดินทางฮะ
พูดได้ถึงบ้านประมาณตี 3นะ
เออประมาณนั้นแหละได้ปะ อันนี้ก็ ห้าทุ่ม ห้าทุ่ม 20ไปเรา อุ้ยลืมดึงเบรกมือลงว่ะ ปวดหัวเลยได้ป่ะ ไปครับ ตามซุปเปอร์เกรดไปครับ ซุปเปอร์เกรด โอ้ ไปก็โตเบา กลับก็ตัวเบา
ถ้าตัวหนักนะแซม ถึงบ้านนะเช้าเลยแหละ
เอ้า แม่นบ่
ดีแล้วตัวเบาอ่ะ
ใช่เหรอ เออ
ถ้าตัวเบาอ่ะ ประมาณถึงบ้านก็ประมาณตี 3
ครับ ถ้าตัวหนักนี่ตี 5 เลยบ่
ก็ ฮะ 6 โมงเช้าอ่ะ
6 โมงเช้า
เออ
โอ้ จารย์โอขับรถตายแน่ๆ เลย
บอกว่าจารย์โอ อาจารย์แซมเนี่ย
อ๋อ จารย์แซมจัดให้ อ่ะ ทุกคนเดี๋ยวขอขับรถก่อนนะครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ